ท่านพุทธทาสบอกว่ายุคพระศรีอยู่ที่ปลายจมูกของเรานี่เองและท่านก็บอกว่าท่านรู้ด้วยธรรมของท่านเองนะเห็นไหม คำนี้มันทำให้เรา ฉุนคิดไหมคะว่าท่านบอกว่าท่านรู้ด้วยธรรมของท่านนะสวัสดีค่ะวันนี้หมอภาก็จะมาคุยในเรื่องของยุคพระศรีอีกเช่นเคยนะคะเพราะว่ามีคนเอ่อ ถามมาบอกว่า ยุคพระศรีน่ะ มีจริงเหรอและใครนะที่ สามารถที่จะเข้าไปสู่ในยุคนั้นเขาคงจะมีความสุขนะ ลองจินตนาการดูอย่างนี้นะว่า ยุคพระศรีนะ เป็นเป็นยุคหรือว่าเป็นดินแดนศรีวิไลที่จะมีคน ที่เหมือนกับว่ามีจิตใจที่ดีงามนะไม่แบ่งชนชั้นนะอยู่ด้วยความสงบสุข ทุกคนจะดีงามหมดนะ อาจจะไม่มีความรู้สึกเหมือนอิจฉาริษยาสามารถที่จะแบบมีอิสระกับทุกๆสิ่งทุกอย่างนะไม่มีขโมยไม่มีคนโกงและไม่มีเอ่อเหมือนว่า สิ่งสิ่งลบๆให้ให้ให้ต้องทุกข์ใจนะหรือ อาจจะเป็นแบบไม่มีคนหูหนวกตาบอดนะมีแต่คนดีคือสวยงามทั้งนั้น และเป็นแบบยุคที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นดินแดนแห่งศรีวิไลแค่ฟังแบบนี้แล้วก็รู้สึกนะ รู้สึกว่าอยากจะแบบนำตัวเองเข้าสู่ในยุคนั้นไหมคะ ลองจินตนาการดูนะและก็ ถ้าเกิดเราตั้งคำถามหาตัวเองบอกว่า ใครเนาะช่างโชคดีจังเลย ที่เข้าสู่ในยุคพระศรี และใครเนาะ ที่มีสิทธิ์จะเข้าสู่ยุคพระศรี และใครเนาะ ที่เหมือนกับว่าคงจะเป็นคนมีบุญเท่านั้นใช่ไหมที่จะเข้าสู่ยุคพระศรีได้นะค่ะ ถ้าย้อนกลับมาและเราตั้งคำถามตอนเนี้ย แล้วเราบอกว่า ในคำถามที่เราถามหรือตั้งคำถามนั้น คือตัวเรา คุณจะรู้สึกอย่างไร นะ ถ้า เป็นตัวเรา คุณจะรู้สึกอย่างไร นี่คือคำตอบนะนี่คือคำตอบที่หมอบาคิดว่า เราควรจะ ถามตัวเองว่า ถ้าเราเข้าสู่ในยุคพระศรี เราจะมีความสุขมากแค่ไหน เพราะฉะนั้น คำถามหลายๆคำถาม ไม่ว่าใครจะถามก็ตามหรือเราถามก็ตาม และคำตอบที่ได้ก็คือตัวเรา มันจะดีไหม เห็นไหมคะ นี่คือสิ่งที่ หมอภาอยากจะ อยากจะมาคุยนะ จริงๆแล้วการที่จะเข้าสู่ยุคพระศรี มันเป็นคำตอบที่ พระพุทธทาสท่านได้ตอบแล้วว่ามันคืออยู่ที่ปลายจมูกของเรานี่เอง นั่นคือ เป็นความสัตย์จริงนะ คุณสามารถ ที่จะ นำตัวตนของคุณ เตรียมพร้อมนะ ที่จะเข้าสู่ยุคภาษี เมื่อคุณคิดว่า ตัวคุณมีคุณค่าและเหมาะสมที่จะเข้าสู่ยุคภาษี นะ และสิ่งที่คุณ จะต้องกระทำและเรียนรู้ มันก็มีอยู่แค่สามหัวข้อหลักๆมันเป็นสิ่งที่ ฟังดูแล้วเหมือนยากแต่จริงๆแล้วมันไม่ยาก คือเราคิดว่ามันยากมันเลยยากใช่ถ้าเราคิดว่ามันง่ายมันก็คือง่าย เหมือนกับเหมือนกับเอ่อมีคนทำนายบอกกับคุณบอกว่า อีก ร้อยปีคุณจะร่ำรวยใช่ไหม อ่า แต่ถ้า อีก สามปีคุณจะร่ำรวย ถ้าคุณลงมือทำ แต่ถ้าอีกร้อยปี คุณจะร่ำรวยคือคุณก็รอไปอีกร้อยปีและตัวตนของเราอายุถึงร้อยปีเราจะได้ใช้เงินตรงนั้นไหมเห็นไหมคะเพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่าอีกสามปี คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยคุณจะเป็นเศรษฐี เงิน หมื่นล้านใช่ไหมพันล้านหมื่นล้านหรืออะไรก็ตามเนี่ย นะ ถ้าเราลงมือกระทำ เป้าหมายเราถึงไหม ถึงแน่นอนใช่ไหม แต่ หลักตามความเป็นจริงบอกว่าจริงๆแล้วเราปรารถนา เงินแค่ เอ่อร้อยล้านสมมตินะเราปรารถนาว่าเงินร้อยล้านแต่เราต้องตั้ง เอ่อเหมือนกับว่า ตั้งเป้าหมายไว้อยู่ที่ อาจจะเป็นระดับห้าร้อยล้านหรือพันล้านไปเลย เพราะว่าการที่เราลงมือกระทำนะ เราอาจจะ ไปไม่ถึงจำนวนเงิน พันล้านหมื่นล้านแต่ เราอาจจะได้ตรง ร้อยล้านที่เรา กำหนดไว้ในใจเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้การที่เราจะไปถึงตั้งเป้าหมายไว้จุดใดจุดหนึ่ง เมื่อจิตของเราจากข้างในอ่ะ คิดว่า เรามีคุณค่าเพียงพอที่จะเข้าสู่ในเรื่องของยุคภาษี และทำไม เราไม่ลงมือกระทำเรียนรู้แค่สามวิธีหลักๆนะที่เราจะต้องรู้และเข้าใจเท่านั้นเอง และคุณก็สามารถที่จะนำตัวตนของคุณเข้าสู่ยุคภาษีด้วยตัวตนของคุณเองเห็นไหมดีไหมคะแบบนี้มันก็ดูเหมือนง่ายๆสบายๆถ้าทุกคนรู้เข้าใจเสีย ใช่ไหม อย่างที่หมอภาเคยบอกว่า จากคนหนึ่งคน ได้ทดลองและปฏิบัตินะตามหลักตามหลักของพระพุทธเจ้าบอกว่า ห้ามเชื่ออะไรง่ายๆคุณต้องพิสูจน์ก่อนนี่คือหมอภาท้าให้คุณพิสูจน์ยังไงว่าถ้าคุณลงมือทำและปฏิบัติแล้ว คุณสามารถที่จะเข้าสู่ยุคพระศรีได้อย่างแน่นอนด้วยตัวของคุณเองเห็นไหมคะและคุณจะไปนั่งรออะไรอีกล่ะ อีกเป็นกี่เท่าไหร่คะ ไม่รู้กี่พันปี เพราะฉะนั้น ที่จะมานั่งรอตรงนั้นทำไมชีวิตเราเกิดมาชาติเนี้ย ทำไมเราไม่ รับพลังของพระศรีเข้ามาสู่ในจิตของเราเสียล่ะ เราจะได้รู้เลย ว่ายุคพระศรีมันมีจริงแค่ไหน พิสูจน์ไปสิคะพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองและคุณจะเข้าใจถึงสิ่งนั้นๆนะวันนี้คือหมอภาอยากจะให้ทุกคนอะ ลองมาพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองนะรู้ก่อนนะ เราเรียนรู้และเข้าใจก่อนว่า สิ่งที่ท่านพระพุทธทาสบอกว่ายุคพระศรีที่ปลายจมูกนั้นคือเป็นจริงและเราก็ลงมือทำและปฏิบัติ เมื่อเราเข้าใจแบบลึกซึ้งแล้วนะ ว่าสิ่งที่เราพิสูจน์คือความจริง เราถึงมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับคนรอบข้างหรือคนที่เรารักนะ มันเป็นการถ่ายทอดความเอ่อสิ่งที่ สามารถพิสูจน์ได้อย่างเหมือนกับดังธรรมะของพระพุทธเจ้านะที่ท่านได้ เผยแพร่มาคือเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงก็คือเหมือนกันค่ะ ยุคพระศรีก็สามารถที่จะ พิสูจน์ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น จงอย่าลังเลและสงสัยนะ สามหลักๆสามข้อที่คุณจะต้องเรียนรู้คือในเรื่องของกายของคุณเองเมื่อคุณพร้อมแล้วว่า ตัวของคุณมีคุณค่าในเรื่องต้องการที่จะเข้ายุคพระศรีคุณก็ต้องดูแลในเรื่องของกายของคุณให้ดีนะนอนหลับพักผ่อนอาหารอะไรให้อุดมสมบูรณ์นะ ความสมบูรณ์หมอภาเคยตอกย้ำว่า คุณไม่จำเป็นที่คุณจะต้องอยู่ใน เออเหมือนคฤหาสน์หรือบ้านที่สวยงามคุณสามารถที่จะอยู่ในสถานที่นั้นๆของคุณด้วยจิตอันแข็งแกร่งของคุณ ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ของคุณและคุณฝึก นะ ให้เข้าถึงในเรื่องของความสงบ เพียงแค่นั้นคุณจะรู้สึกถึง เอ่อคุณค่าในตัวตนของคุณที่แท้จริงนะ ในเรื่องของการดูแลกายก็หมอภาก็พื้นฐานทั่วไปนะนอนหลับพักผ่อนแต่อย่างคือคุณต้องรักและดูแลตัวเองนะอนุญาตให้ตัวเองมีความรักให้ตัวเองอย่างสุดซึ้งก่อนนะ เมื่อคุณรู้สึกถึง จากร่างกายของคุณรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์จากร่างกายแล้วนะข้อสองก็คือคุณก็ต้องเข้าสู่จิตหรือจิตใต้สำนึกของคุณนะ มันอาจจะเป็นพลังที่บอกว่าให้คุณคิดแต่เรื่องบวกบวกบวกนะ แต่จริงๆแล้วการจะเข้าสู่ยุคภาษี มันต้องก้าวข้ามคำว่าบวกบวกแต่ขั้นพื้นฐานถ้าเรายังไม่รู้ว่าจะเอ่อจะก้าวเดินอย่างไร เราก็ต้องคิดบวก ไว้ก่อนนั่นคือง่ายๆนะไม่ต้องไปคิดเยอะถึงเวลาคุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองว่าการก้าวข้ามคำว่าบวกบวกนั้นเป็นอย่างไร ถ้าคุณไม่สามารถที่จะก้าวข้ามคำว่าบวกคุณก็จะเข้าสู่ใน ข้อที่สามไม่ได้คือในเรื่องของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณคุณต้องปลดปล่อยอิสระทุกสิ่งทุกอย่างนะ ในโลกใบนี้ ถ้าคุณเข้าถึงในเรื่องของจิตวิญญาณนั่นคือสุดยอดของการเข้าถึงยุคภาษี แต่หมอภาเชื่อว่าการเข้าสู่ยุคภาษี เพียงแต่คุณ เข้าถึงจิตและจิตใต้สำนึกของคุณ อย่างซาบซึ้ง คุณก็สามารถเป็นบุคคลหนึ่งที่มีคุณค่าในของตัวเองที่เข้าสู่ในยุคภาษีได้อย่าง รื่นรมและสบายเห็นไหม ไม่ต้องลังเลสงสัยและไม่ต้องคิดอะไรนะคะ สิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง จะเกิดขึ้นอยู่ตัว จะเกิดขึ้นอยู่ที่ตัวของคุณเอง และเราสามารถที่จะ พิสูจน์ได้ และหมอภาได้พิสูจน์มาแล้วว่า คำกล่าวของท่านพระพุทธทาสคือความจริงที่บอกว่า ยุคพระศรีอยู่ที่ปลายจมูกของเรานี่เอง นะคะ แล้วพบกัน ที่ความสุขที่แท้จริงนะคะบ๊ายบายจากใจนะคะ I love you ฝึกพูดอะไรที่แปลกๆใหม่ๆที่เรายังไม่เคยได้พูด ให้เป็นการเคยชินกับสิ่งนั้นๆและมันจะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ทำให้เรารู้จักการเปลี่ยนแปลงตัวเอง จุดเล็กๆอย่ามองข้ามนะ